สกอตต์ แม็คโทมิเนย์ มิดฟิลด์ทีมชาติสกอตแลนด์ของนาโปลี แสดงความพอใจหลังทีมกลับมาโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยม เปิดบ้านเอาชนะอินเตอร์มิลาน สามหนึ่ง ในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เกมนี้เจ้าถิ่นได้ สาม ประตูจากเควิน เดอบรอยน์ จุดโทษ แม็คโทมิเนย์ และอองดรีฟรองก์ซัมโบ อองกิซ่า ส่วนงูใหญ่ได้ประตูปลอบใจจากจุดโทษของฮาคานชาลาโนลู ซึ่งชัยชนะนัดนี้ถือเป็นการตอบสนองอย่างยอดเยี่ยม หลังจากเพิ่งแพ้ยับต่อ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจบเกมแม็คโทมิเนย์กล่าวกับ ดี เอ แซด ว่า เรารู้ดีว่าเราต้องตอบสนองให้ได้หลังจากเกมแชมเปี้ยนส์ลีก และผมคิดว่าพวกเราทำได้ดีมาก อินเตอร์เป็นทีมที่ยอดเยี่ยม เต็มไปด้วยนักเตะคุณภาพ แต่เราก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและการตอบสนองที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ด้านอองกิซ่า ผู้ทำหนึ่งประตูในเกมนี้เสริมว่า ผมไม่รู้ว่านี่เป็นการส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่า แต่เราจะมุ่งสมาธิไปทีละเกม เป้าหมายของเราคือการเก็บชัยชนะให้ได้ต่อเนื่อง และรักษามาตรฐานแบบนี้ไว้เรื่อยๆ